สวัสดีครับ
แล้วก็เขียน ถึงพี่ใหม่เลยค่ะ
พี่ใหม่นะได้เลยแน่ใจ
ขอประสานมือหน่อยได้ไหม
ได้เอาไประหว่างนี้นะพี่สมาสามไปก่อนนะ M A I ไหมฮะ
M A
เนี่ยมือเย็นจัง
อุ้ยตัวเดียวสิ บินมาจากกระบี่เลยนะ
โอ้ อยากไปมากเลย
ไปบ้างดิ
นี่เคยไปแล้ว นี่เคยไปแล้วรอบนึงโรงแรมอะไรนะ
อยากให้มีอีเวนต์แถวใต้ป่ะ
โอ้โหนู่นแหละ กระบี่กระบี่นี่คือเป็นโรงแรมอะไรดีมากเลยที่กระบี่อะอาหารทะเลโคตรอร่อย
ได้
ขอบคุณที่พี่อ่านที่มานะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญอีกนะฮะ เนี่ยไม่พูดอะไรเลยเนี่ย
ตื่นเต้นเอ้ย ขอสมัครเป็นมัมมี่น้องอินอย่างเป็นทางการ
ได้ได้เข้าสู่แก๊งนางฟ้าแล้วฮะ
โอเคค่ะ
เจอกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชูแม่ แม่เหรอ
พอดีนะคะ
ใหม่
ค่ะ
มันค่อนข้างแย่พอดีรอบที่แล้ว
ใหม่
เป็น
แบบว่าเตรียมจะทรายไว้แต่ว่ามันไม่ได้ก็เลยรอบนี้ถือเคสไม่เตรียมอะไรเลย
แต่ได้
คือซื้อใหม่หมดเลย
เออ
ใช่ค่ะ
ดีใจมากเลยเป็นเมนเป็นพี่เกดเลยดีใจ
ดีใจด้วยนะฮะ ดีใจด้วยครับ
โอ้จริงเหรอแต่
มากจริง
คุณเป็นมัมหมี่น้องอินนะผมได้ยินนะเมื่อกี้
ใช่แต่ว่าเป็น
ใช่
อยากเจอเธอ
เมนพี่เกดเลยนะแบบ
ก็หรอ
บ่อยๆขอกำลังใจให้อีเซนชื่อตรงนี้แหละครับ
เราก็เพิ่งมาตามพี่เกดจากเรื่องนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจตรงนี้ด้วย
แบบ แล้วก็แบบ ปกติเป็นติ่งเกาหลี แต่ว่าเออแบบดีใจมากที่ได้แบบมาเจอพี่เกด
เขียนอะไรได้ไหมคะว่าซันตรง
ขอบคุณนะครับขอเอ็นดูจิโร่ด้วยได้ไหม
ขอ ได้ขอประสานมือหน่อยได้ไหม
SUN
ได้เลย
SUN
ใช่
แล้วก็
แต่ผมเห็นรูปแล้วนะที่แท็กมัน
ขอบคุณที่มา
จริงเหรอ
ทวิตเตอร์ใช่ไหม
นะครับ
จริงเหรอ
ขอบคุณนะ
ที่ตัดรูปทุกคนออกใช่ไหม
ขอให้ได้เจอกันบ่อยๆนะฮะ
ขอบคุณที่มีพี่อิน
คนนี้นี่เอง
อุ้ยซึ้งอ่ะ
คนนี้นี่เองขอบคุณนะครับ
ตัดทุกคนยกเว้นพี่เกด
สายตาซึ้งเลยอ่ะ
ตัดทุกคนดีนะไม่ตัดพี่ออกไปด้วย
ขอบคุณที่ได้เจอกันนะฮะเชื่อ
ขอบคุณที่ไม่ตัดนะครับขอบคุณครับ
เชื่อพี่ตอบ
ขอบคุณ